QC เครื่องครับก่อนถอดพ่นสีนะครับ เครื่องรุ่นนี้เป็น รุ่น WL สองศูนย์ศูนย์ แต่ว่ามี option เสริมครับเครื่องนี้ มีเพิ่มมอเตอร์ขึ้นไปอีกหนึ่งตัวครับ เป็นมอเตอร์มิตซูบิชิขนาดสามแรง แยกมอเตอร์ระหว่างชุด โรงสีข้าวกับชุด ทำความสะอาดข้าวเปลือกนะครับ นี่ครับ เขาที่ ผ่านตู้ชุดทำความสะอาดนะครับ ฟางหักเม็ดหญ้าครับ ฝั่งนี้จะเป็นพวก เม็ดหญ้าฟางหักคือกันที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ จะออกมาในช่องเขากลับนะครับ เครื่องตัวนี้ใส่มอเตอร์ไปสองตัวครับ มอเตอร์ขนาดสามแรงม้า หนึ่งตัวครับ เป็นต้นกำลังของชุด ทำความสะอาดข้าวเปลือก นี่ครับ มอเตอร์มิตซูบิชิสามแรงม้าหนึ่งตัว แล้วก็ มอเตอร์มิตซูสิบแรง ตัวหนึ่ง มอเตอร์ตัวนี้จะเป็นชุดขับเคลื่อนของ เครื่องสีข้าวนะครับ ส่วนมอเตอร์ตัวน้อย เป็นตัวขับเคลื่อนของชุดทำความสะอาดข้าวเปลือก สามารถแยกกันทำงานได้นะครับ ถ้าพี่น้องจะ ใส่เฉพาะ การทำความสะอาดข้าวเปลือกคัดข้าวไก่ หรือทำข้าวปลูกพี่น้องก็หยุดเครื่องโรงสีไว้นะครับให้ทำงานเฉพาะชุดนี้ ถ้าพี่น้องจะสีข้าวก็คือทำงานพร้อมกันทั้งสองชุดนะครับ เรียบร้อยครับ ถือว่าผ่านนะครับ เป็นการ QC เครื่อง เครื่องทุกตัวครับก่อนเขาจะจัดส่งเขาจะ QC ที่โรงงานไปก่อนนะครับ เครื่องนี้ส่ง บ้านดงน้อยนะครับตำบลปะโค อำเภอ กุมภาวาปีจังหวัดอุดรนะครับ ของพอหูนะครับ เรียบร้อยพี่น้องครับ ถอดทำสีบัดนี้